เคครับ
เอาน้ำซุปไหมคะ ชอบไข่สดมากนางก็จะกินแบบกับข้าวไข่
うまっ。
สวัสดีค่ะ Omiyage Japan です
สวัสดีครับ
เอกับทากะก็อยู่บ้านค่ะ ไม่มีโปรแกรมไปไหนก็เลยจะมาทำอาหารกินกันที่บ้านค่ะ ส่วนวันนี้นะ เอจะมาโชว์ฝีมือทำอาหารญี่ปุ่นนะคะเมนูของเราวันนี้นะคะ ชื่อเมนูว่า
豚丼ครับ
บูตาด้งนะคะ จริงๆที่ยอดฮิตกันในญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่ากิวด้งใช่ไหมคะ แบบข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือแต่ว่าเอไม่กินเนื้อค่ะเลิกกินเนื้อมาปี2ปีแล้ว แต่ว่าทากะก็ยังกินเนื้ออยู่นะ แต่ว่าเมนูวันนี้เอก็เลยแบบอยากกินด้วยไง ก็เลยแบบทำเป็นหมูแทนค่ะ เดี๋ยววันนี้เอจะมาโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้สามีกินนะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะว่ามันจะน่าอร่อยขนาดไหน
ตอนนี้เที่ยงตากะเพิ่งกลับบ้านแบบทำงานนานแล้วตั้งแต่เมื่อคืนหิวมากเลย
คือทากะออกไปทำงานเมื่อวานทั้งวันแล้วก็เพิ่งกลับมาค่ะ เดี๋ยวเอจะโชว์ฝีมือทำอาหารให้สามีกินนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะคะ เราใช้เนื้อหมูสไลด์ค่ะ เนื้อหมูสไลด์อันนี้นะคะกี่กรัมนะทากะ
อันนี้281กรัม
281 กรัมนะคะ500 เยนก็ประมาณ150 บาทค่ะแพ็คนี้ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ พริกหยวก แล้วก็ขิงค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องปรุงค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีน้ำตาล อันนี้นะคะเรียกว่ามิรินค่ะ อันนี้คืออะไรนะทากะ คือเป็นสาเกนั่นแหละ แต่ว่าในรสชาติของสาเกเนี้ยคือจะเป็นออกหวานค่ะ ก็คือเรียกภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามิรินค่ะ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็อันนี้คือสาเกค่ะ สาเกนี่ไม่ใช่เหล้านะคะ มันเป็นแบบสาเกสำหรับทำอาหารค่ะ
อืม
อันนี้โชยุค่ะ หรือว่าซอยซอสสำหรับทำอาหารค่ะ แล้วก็น้ำมันเอกับทากะใช้ olive oil นะคะ แล้วก็ถ้วยตวงกับช้อนตวงค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะใส่ไปก็คือน้ำเปล่านะคะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นหอมหัวใหญ่กันก่อนนะคะ หั่นครึ่งก่อน ยก เสร็จแล้ว ประมาณ1 เซนติเมตรก็พอค่ะ เราไม่เอาละเอียดมาก โอ้โหทามาเนกิ
อืม
กินหอมหัวใหญ่ดีนะ ไม่เป็นหวัด แล้วก็เลือดไม่เหนียว เลือดไหลเวียนดีเนาะทากะเนาะ
ใช่ครับดีนะ
สุขภาพดี
คิดว่าเยอะเกินไปใช้ไป10%นะอืม
เมนู แล้วเราก็ คลี่คลี่กระจายนิดนึง มันจะได้ไม่ติดกันเนาะ
สวย
โอเค ได้แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกหยวกกันค่ะ พริกหยวกนี้ใส่เพื่อความแบบสีสันสวยงามนะ แล้วเราก็เอาข้างในออก
ใช่
จริงๆเราเอกับทากะเห็นในรายการญี่ปุ่นเขาไม่ตัดหัวออกกันอะ หรือว่าเราต้องตัดตรงนี้ไหมทากะ
อืมที่หลังได้ กินข้างในก่อนนะเม็ดอืม
เอาเม็ดออก ทำแบบนี้ค่ะ จนครบ4ลูกเลย
อันนี้ไม่เป็ดนะ
เพิ่มสีสันสวยงาม
แบบ คมใช่สีแล้วก็คมหอม
ประมาณนี้
อืมโอเคอีกสี่อันนะ
พอเราแกะไส้ข้างในออกนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นแบบเส้นๆค่ะ เนาะ
ใช่ครับ
ก็พอประมาณ
อืม
ปกติจะไม่ค่อยเข้าครัวนะ เอาตรง <laughs> บางทีอาหารไทยก็แบบง่ายมาก ทำแกงจืด อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่วัตถุดิบที่ญี่ปุ่นมันจะเอื้ออำนวย
แบบ อาหารญี่ปุ่นละเอียดละเอียด
อันนี้นะคะ หั่นเป็นเส้นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวจะหั่นให้ครบทุกอันเลย
โอเคทำก่อน
หั่นได้แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาหั่นขิงกันค่ะ ไม่ต้องบางมาก เอาเป็นแบบแว่นๆชิ้นๆเนาะทากะเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องแบบ แต่บางคนอะไรอย่างเงี้ยก็หั่นฝอย แต่ว่าเอกับทากะ ขอหั่นแบบเป็นแว่นๆแล้วกันค่ะ
กินได้เลยนะหอมมาก
ขิงก็มีประโยชน์
อืม
คือเมนูเนี้ย
ไม่แก่ไม่แก่เนี่ย
มีประโยชน์ทุกอย่าง
ทากะไม่แก่ชอบไหม
ไม่แก่คืออะไร
ทากะไม่แก่
แก่อะไรอ่ะ ไม่อยากกินขิงแล้วไม่แก่หรอ
เออ
จริงเหรอ ใครบอกอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ได้บอก
<laughs>
อยากอร่อยอร่อยเฉย
โอ้ย โอ้ย โอเค ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เอกับทากะก็จะ มาผสมซอสข้างนอกก่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้โชยุค่ะ 3 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ก็คือ 3 ช้อนครึ่ง ตวงนะคะ อันนี้เอใช้หลักกับสูตรหมู 200 กรัมนะคะ 281 กรัม 1 กินแบบซอสที่กินกับอะไรนะ 2กับซูชิ ใช่ไหม 3
อืม มันไม่เหมือนนะคือเข้มกว่า
โอเค 3 ครึ่ง
โอเคโอเค
ต่อไป สาเก สาเกนี่นะคะ ใช้แค่3ค่ะ 3ค่ะ
ใช่ครับ
1
จะผสมโฮมแล้วเอจ้ะ
2 อุ้ย เกินนิดหน่อย
โอ้ย
ใจร้อน ใจร้อน 3
เมาเผาเมาเผา อืม
<laughs> สาเกนี่ช่วยเรื่องอะไรอะทากะ ทำไมคนญี่ปุ่นใช้
อันนี้ ไฮแมนหมู
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้หวานนะ
ก็สาเกอีก เมาไหมเนี่ย 1
ไม่เมาไม่เมาหวาน
<laughs> 2 3 อันนี้มิรินนะคะ แล้วก็
น้ำตาลนะ
น้ำตาล น้ำตาล อ้าว น้ำตาลนี่ใช้ครึ่งช้อนชาก็เลยเอกะเอาเลยนะคะ ประมาณนี้
โอเคเร็วครับ
แล้วก็ผสมเลย
ผสมครับ
ใส่น้ำเปล่าด้วยไหมคะคุณ
ใส่กับน้ำเปล่าสองใช่ไหม
อ๋อ เมื่อกี้ใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำธรรมดาไป2ช้อนโต๊ะด้วยนะคะ โอเค ทวนอีกทีนึงนะคะ โชยุ 3ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สาเก 3ช้อน มิริน 3ช้อน แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อน แล้วก็น้ำเปล่า 2ช้อนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊ส ไฟแรงหรือไฟเบาเดียวค่ะ
ไฟธรรมดาครับ
ไฟธรรมดา
อืม
โอเค แล้วเราก็ใส่น้ำมัน olive oil ลงไปเลย
ครับ
ไม่เยอะเนาะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
พอไหม
อืมพอแล้วครับ
โอเค
อืม
เราก็รอให้มันร้อนจึ้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ขิงลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลย หัวนั้นที่เราหั่นค่ะ โอเค ยังไม่ค่อยร้อนเลย
เออ ให้อะไรนะกลิ่นกลิ่นหอมไหมจังใส่น้ำมัน
อ๋อ
แล้วก็
ก็เนี่ยใส่น้ำมันแล้วไม่ใช่หรอ
ติดกับหมู อืม แล้วก็ติดกับหมูกลิ่น
อ๋อ
อืม
โอเค ต่อไปก็เอาขิงไว้ที่ข้างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอกับทากะจะใส่หมูลงไปทั้งหมดเลยค่ะ หมูของเอกับทากะเลือกแบบ หั่นไม่ค่อยสวยอะค่ะ เอามาเลยแบบบางคนแบบเอาหมูสวยๆหรือเนื้อสวยๆใช่ปะ แต่สไตล์เอกับทากะก็คือแบบใส่มาเลย ซื้อหมูแบบมาอย่างเงี้ย ไปเลยเนาะทากะเนาะ
ใช่ครับ
ก็คลี่ๆหน่อยนะ ให้มันแบบ ไม่เป็นก้อนมาก ไม่มีความ พิถีพิถันนะคะ ทำแบบบ้านๆมาก ทากะบอกว่าให้สุกประมาณแค่กี่เปอร์เซ็นต์
80นะ
คือไม่ต้องสุก 100% ค่ะ ประมาณ 80% ก็พอ
เพราะที่หลังต้ม
อ๋อ โอ้
โฮมโฮมแล้วไหม
หิวหิว พอไหมเนี่ยสองคน
พอพอ
<laughs> หอมแล้วหอมแล้ว
พอมันนี้นะ
หลังจากที่เอผัดนะคะ ก็สุกประมาณ 80%แล้วค่ะ เดี๋ยวเอจะขอเอาหมูออกใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ เอาหมูออก เดี๋ยวเอจะเอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดต่อเลยค่ะ คิดว่าเยอะเกินไปเอขอใส่แค่พอประมาณ จ้ะแค่นี้พอไหม
โอเคอืม
สูตรเคล็ดลับของเอกับทากะนะคะ คือหอมหัวใหญ่ค่ะ จะผัดแค่ประมาณ1นาทีพอ
ใช่
คือไม่เอาให้สุกมากค่ะ ตอนแรกคือผัดแบบ แค่1นาทีพอ ประมาณ1นาทีแล้วนะคะ เราจะใส่ซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ว้าว
ว้าว
นะคะ พอเราใส่ซอสลงไป สูตรของเอกับทากะอีกก็คือว่าจะทิ้งซอสกับหอมหัวใหญ่แล้วก็ขิงไว้ค่ะ ประมาณอีก3นาทีค่ะ อ่ะจับเวลาตั้งเวลา โอเค3นาทีแล้วค่ะ โอ้โห กำลังแบบ น่าทานเลยหอมกลิ่นแบบใช่เลยอ่ะ
หอม
เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูที่เราทำไว้ตอนแรกลงไปเลย ต้ม โย แล้วก็ใส่พริกหยวกลงไปเลยจ้ะ ให้มันโดนน้ำ ให้มันโดนน้ำ
หอมมาก
แล้วก็ให้มันงวดอีกนะคะ พอไหม พอแล้วเนาะ
พอครับพอครับ
เดี๋ยวขอ คนนิดหน่อย
ใช่ใช่ ก็อีก3 นาทีนะ
คนนิดหน่อยก่อนแล้วกันเนาะ ให้รสมันเข้าไปในหมูค่ะ
ใช่ใช่ใช่ คงใช่
ผัด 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 ผัดไปอีกอะค่ะ โอ้ หอมมาก ถ้าตอนนี้นะวิดีโอแบบ รุ่นใหม่นี่มันมีกลิ่นได้อะ ก็จะแบบ หอมมาก
เฮ้ยอยากกินตอนนี้เลย
โอ้ยอันนี้ทากะอะ ไม่ได้ช่วยนะ
ดีนะ
ทำเอง <laughs> เดี๋ยวเรารอให้หมูกับผักเข้าที่อีก3นาทีค่ะ เย้3นาทีเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้หน้าตาน่ากินมากทุกอย่างดูลงตัวมากนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตกแต่งใส่จานกันเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
เย้ข้าวตกแต่งใส่จานกันนะคะ ตักข้าวใส่ถ้วยเลย อันนี้ของทากะ
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ
เยอะครับ ครึ่งถ้วยก็พอ
โอ้กุ้มไปไหม
อ่ะ ก็เธอบอกเอาเยอะ นี่แหละไม่เป็นไร
โอเค
หิวไม่ใช่หรอ
<laughs> หิวหิว
โอเค โอเคนะคะ ข้าวได้แล้ว แล้วก็หยิบหมู ที่เราทำลงไปเลยจ้า
うわー、美味しそう
อุ้ยเหมือนร้านเปียบเลยไหมคะ
ใช่ไหม ว้าวผักอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ผักมา
เออน่าอร่อยมาก
เฮ้ย เราทำครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรก
หมายถึงว่าเอจังอะ
ใช่ทุกคนก็จะทำได้จ้ะ
เฮ้ยถ้าเพื่อนมา เอจังทำให้เพื่อนกินดีกว่า
อืม ทุกคนที่ไทยก็ทำได้นะ
เออ เอคิดว่าซอสมีขายนะที่ไทย
อืม
โอเคไหมคะ
ครึ่งหนึ่งครับโอเคครับ
เอาน้ำซุปไหมคะ
เอาครับ
โรยลงไปนิดนึงเนาะ
น้ำซุปก็ครึ่งหนึ่งครับ <laughs> เออน่าอร่อยมาก
ให้มันแบบรสชาติ ว้าว โอเคยัง
โอเคครับ
สูตรของทากะ ทากะเขาชอบกินกับไข่สดค่ะ บางคนกินกับไข่ออนเซ็นหรือว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าสำหรับทากะที่แบบชอบไข่สดมาก นางก็จะกินแบบกับข้าวไข่สดเลย นางก็จะเอาไข่ขาวออก ทากะก็จะเอาไข่ขาวออก เหลือแต่แบบไข่แดงไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ทากะเขาจะกินแค่ไข่แดง
ดีไหมครับ โอเคเตรียมแล้ว
แล้วก็เอามาใส่บนข้าวบูตาด้งของเราไปตรงกลางเลย
เยี่ยชา
แบบนี้
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ ตกแต่งต่อ เราก็เอาขิงดองที่เราเตรียมไว้นะคะ วางไป เคียงกันข้างๆเลยจ้า ชอบเอาเยอะไหมคะ
เอาอยู่ครับ
พอไหม
อืมもうちょっともうちょっと国の
มันจะเข้ากันมากเลยนะ
ได้ครับเละดีแล้วครับ
เนาะ โอเค แล้วก็ใส่
เซซามิครับ
เซซามีหรือว่า ภาษาไทยอะไร
อืม
<laughs> นิดหน่อยตกแต่งเนาะ
ดีมากครับ
โอเค แล้วก็ใส่
ว้าว
พริก โรยลงไป
nice
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหน้าหมูหรือว่าบูตาด้งของเอกับทากะนะคะ น่ากินหรือเปล่า เย้
เอจังทำ豚丼น่าอร่อยมากครับหิวมากครับ เอจังありがとうนะ น่าอร่อยมากทุกคนอยากลองทำกินไหมครับ ทากากิน豚丼กับมิโซะซุปกับน้ำชาครับ น่าอร่อยไหมครับじゃあいただきますいただきますいただきます
กินเลยค่ะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอิตาดากิมัส จะกินแล้วนะ ต้องบอก
หน้าตาแบบนี้หักหัก หัก อะไรนะไข่
ภาษาไทยเรียกค่ะ
ไม่รู้ ดูครับ สไตล์ทากะอันนี้ก็ผสมครับขนมกิน うまっ。
อร่อยไหม
うん、おいしい。
จืดไปไหมอ่ะ
ไม่จืด
หรอ
อืมおいしいやんだ。
ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมทากะชอบใส่หมวกในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้สระผมไปทำงานแล้วก็ผมมันแบบยุ่งไงไม่ได้เซ็ตก็เลยก็ต้องใส่หมวกค่ะ
เอจังอันนี้200กล่องกว่าดูนะ
กลัวไม่หล่อผมยุ่ง
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากถ้าเอจังเตรียมอันนี้โรที่บ้านใช่ไหม กับทากะกับเวลาตอนกับทำงาน5 โมงเสร็จ5 โมง 5ครับอืม เพราะถ้ากะทำงานแบบประมาณตอนเย็นใช่ไหม6 โมงเย็น ถึงพรุ่งนี้เช้า ก็เลยเมื่อวานก็เริ่ม6 โมงเย็น แล้วก็เสร็จเมื่อกี้แบบ11 โมงเช้าน่าจะ
อืม
อืมก็เลยใส่หมวกครับ อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อย
อืม
แต่ว่าน้ำซุปอะไรนะ
น้อยไปใช่ไหม
อืมอยู่กว่าก็ได้
อืม
เนี่ยโอ้ยชิむちゃくちゃ美味しいね。ชอบมากครับ
กินกับมิโซะซุป
อืม
วันนี้ไม่ได้ทำมิโซะซุปค่ะซื้อสำเร็จรูปมาเลยของเอเป็น มิโซะมิโซเกะ
มิโซะ野菜ผัก
ของเอเป็นอันนี้ รสผักค่ะ
ถ้ากับมิโซะเห็ด
ข้างในก็เป็นอย่างเงี้ยผัก กินกับมิโซะดี
ที่แต่แบบนี้ขายไหมแบบแค่ใส่น้ำร้อน
คล้ายแล้วมั้ง
อืม ถ้าภรรยาไทยอยู่ที่ไทยตอนนี้นะทำอาหาร ให้สามีตอนเย็นดีมากไหม สามีจะตกใจ
เออยากแนะนำว่า
อืม
ตอนนี้ที่ไทยแบบมีดองกี้ มีอีออน
うわうまっ。
มีซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นที่ไทยเริ่มมีเยอะขึ้นใช่ไหมคะแม้กระทั่งแบบมาซึโมโตะร้านเครื่องสำอาง ฉะนั้นถ้าใครอยากจะลองทำเมนูนี้นะคะเอขอแนะนำให้ลองไปที่ซูเปอร์ที่มันขายแบบ เขาเรียกอะไรนะคะแบบ
อืม
โชยุอาหารสาเกอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มิรินค่ะมีอุปกรณ์แค่นี้ก็สามารถทำเมนูนี้ได้ รับรองนะคะว่าอร่อยมากแล้วก็เพื่อนๆจะติดใจถ้าใครเห็นแล้วหิวอยากลองทำดูเอกับแทกะแนะนำเมนูบูตาด้งนี้เลยนะคะ
อืม เอจังแบบรสประมาณโยชิโนะยะอันนี้ โยชิโนะยะที่บ้าน
ก็อร่อย
ให้นี่ให้บอก
อร่อยนะคะ
ให้
ที่ไทยมันจะมีร้านโยชิโนยะด้วยใช่ไหมคะร้านข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่นอันนี้คือเมนูเดียวกันค่ะเหมือนกัน
อืม อืม
ก็เลยไม่ต้องไปกินร้านเลยทำกินเอง ประหยัดด้วยราคาไม่แพงมากอะไรเงี้ยกินได้ที่บ้านเยี่ยมไปเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับตอนนี้เอก็ต้องขอตัวไปกินข้าวกับทากะก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ Omiyage Japan ด้วยนะคะช่วงนี้ใกล้จะซากุระแล้วเดี๋ยวเอกับทากะจะพาไปเที่ยวดูซากุระสวยๆอีก
อืม อืม
แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้จ้าเน่
อุ้ย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Aceea mai zboară în Panama de ziua ta. A, a, mai zboară în Panama.